พบศพชายไม่ทราบชื่อ
โอเคครับ ก็สวัสดีครับ พบกับ MeawGaming นะฮะ วันนี้มาเล่นเกม Roblox นะฮะ วันนี้มาเล่นในด่านของเป็น Build a Boat for Treasure นะ ตอนนี้ผมมีเรืออยู่สองแบบที่ลองไปแล้วนะ ก็คือเป็นไอ้ลูกกิ้งกิ้งที่ผมใช้อะไร อันจากคลิปที่แล้ว อืม อันนี้มันไปไม่ถึงอะ ไปไม่ถึงไอ้อันสุดท้ายสักที เดี๋ยวว่าจะมาลองทำใหม่แล้วกัน อันนี้อ่ะให้ดูก่อน อันนี้ก็จะอีกอันหนึ่งไปไม่ถึงอะ เดี๋ยวมาอันนี้สานต่อจากอันที่สามที่เคยสร้างไว้แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะ เออ อ่ะ ก็จะเป็นแบบแปลกๆหน่อยๆ โอเค เดี๋ยวลองดูก่อน นะ มาปรับปรับที่หลังเอา ตอนนี้ปุ๊บ อ่ะ ไป เลี้ยวได้ไหมเนี่ย เลี้ยวไม่ไปแฮะ อ่ะที่เรือใหญ่ไปเปล่าวะ เลี้ยวไม่ไปอ่ะ ผมว่าเรือน่าจะใหญ่ไป <laughs> ไปก่อนเลย ผมว่าเรือใหญ่ไปอ่ะ อาจจะใช้ฐานอันนี้ไม่ได้แล้ว บังคับมันบังคับไม่ได้อ่ะ นี่ไงยิงได้ อ่า ปืนใหญ่ยิงยิงได้อยู่ ไหนลองลองเล่นไปก่อนดิ ไปลองลองเทสก่อน เฮ้ย แล้วถ้ายิงทีละอันนี้อะ ใช้ได้ยังวะ นี่ไง เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน ยิง โอ๊ย ติด ยิง โอ้ย กระเด็น โอ้โห โอ้ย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  อันนี้ต้องยิงฝั่งออกซ้ายๆหน่อย ยิงไปก่อน ยิงปลาได้ไหม เอาวะ เอาวะ เสียปืนใหญ่ยิง ตุ๊บ เอาไม่เป็นไรหรอกครับนี่ เฮ้ยยิงยิงให้ดูนะอันดูได้ไหม <laughs> ยิง ยิง ยิงอันนี้ไปก่อนปึ๊บ ยิงกันเองได้ด้วยเหรอ อ้าวชิบหายแล้วเบนซินกันล่วงไปแล้ว เฮ้ย โอ้ยยิง โอ้ ยิง โอ้โห โอ้ โอ้โหปัญหาเดียวเลยนะ เรือแม่งเลี้ยวไม่ได้ตอนนี้ อือหือ เหมือนทะเหมือนข้างล่างเรือจะ ไม่ไหวแล้ว ข้างล่างเรือเหมือนจะไม่ไหวแล้ว ยิงไป ยิงไป เออ เออเฮ้ย เออเฮ้ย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 เรือมันหันทางไหนเอ้ย จะยิงยังไงวะทีเนี้ย นี่ไงยิงไป เอาไม่โดนอีก โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหพื้นพื้น โอ้โหจระเข้ยิงได้ไหมอ่ะชิบหายแล้วเฮ้ยจระเข้กัด โอ้โหจะเหลือไหมเนี่ย หมดหมด โอ้เฮียภาวนา <laughs> ภาวนา จระเข้ไล่งับ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 อย่าพึ่งใจเย็น เฮ้ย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  นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เอ้ยรอดหรือเปล่าวะ รอด <laughs> รอดก็บ้าแล้วไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเฮ้ย ฮึบฮึบฮึบไปข้างหน้าหน่อยข้างหน้าไอ้นี่เยอะอยู่ อ่าข้างหน้าเยอะอยู่ ข้างหน้ามี มีแท่นเยอะอยู่ ผมว่าเดี๋ยวต้องไปอยู่ข้างหลังแน่เลย <laughs> สภาพเรือ เหมือนซากอะไรสักอย่าง หืมอะไรวะเนี่ย เครื่องซักผ้าเหรอ แปรงสีฟัน อย่าบอกนะ อ่ะฮือ <laughs> เออโดนปั่น เปียก <laughs> ประมาณนี้ อ่ะ ใส่ไป นี่มันเรือรบชัดๆเอาเอ้ยมึงรีบไปไหนกูยังไม่ได้วางหางเสือเลย เออ เตรียมตุยได้พวกมึง รีบวะยิงใส่แม่มเลย ยังวางไม่เสร็จเลยยังไม่ได้สีมเลย ยิงเปิดทางไปก่อนจังหวะนี้ นี่ เปิดทาง เปิดทาง อันนี้ยิงไม่ได้อะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค เฮ้ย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  ยิง เฮ้ย คูเร็วๆ คูเร็วๆ จะยิง อ่า เรียบร้อย ปืนนั้นกูไปแล้ว ไปกินกัน นี่ไง เออ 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 อ่ะ โอเค ยิง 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 เฮ้ย ได้อยู่ ยิง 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 อุ้ย ไม่ได้ หลบหน่อย ยิง เออ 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 เอาดิ เอาดิ ดิ เอ้ย ยิงได้ไหม อันนี้ยิงไม่ได้ โอเค นี่ ปึ๊บ ยิงไป ยิงไป โอ้ย ยิงไม่ได้ โอ้ย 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 โอ้โห ไอ้ลำหลังสบายเลย <laughs> ยิงให้มัน โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้ยิงไม่ได้ ยิง ยิง ยิงไป อื้อ อื้อ ยิง เอา อืม เอาวะ เอาวะ ด่านจระเข้แล้ว ยังนี่วะ เออ โอ้ย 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 ยิง ยังอยู่ ยังอยู่ ยัง ยัง ยังจะไม่อยู่แล้ว ไม่ จะไม่อยู่แล้ว เออ ยิงไป เหลือปืนอันเดียว <laughs> เออ เออ ปืนอันเดียวก็สู้ เออ จระเข้งับ งับ งับ ยับเลย งับยับเลย เอ้ย ไปกัดไอ้ลำหลังมั่งเอ้ย <laughs> ลำหลังมันยังอยู่ไหมนะ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยจระเข้งับ ปึ๊บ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  พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง เดี๋ยวจะต้องกระโดดไปล้ำหลังปึ๊บ อันนี้กดได้ไหม เอาวะเอาวะ อันนี้ไม่ใช่เรือเรานะอันนี้เป็นเรือของใครไม่รู้อะที่มันตามเรามา เจ้าของมันน่าจะตุยไปแล้ว อ่ะ แล้วก็ยืมของเขาซะหน่อย เอ้ยทำเป็นเล่นไปนี่ยังสร้างไม่เสร็จนะเนี่ยมาถึงนี้แล้วอะ โอ้โห ด่านนี้ เตรียมตุย เฮ้ย ฮึบ เฮ้ยยังไง เอ้าเบรกนึกว่าไม่ลวก <laughs> ปั่นปั่น ปั่นปั่น <laughs> เรียบร้อยตุยเหมือนเดิม ด่านเดิมเลย อันนี้อะไรวะเนี่ย <laughs> เออเขาเล่นอะไรอะ เดี๋ยวเอาไหม เพื่อนแม่งรีบกดนะเมื่อกี้ยังสร้างไม่เสร็จเลย โอเคเดี๋ยวลองเอา เดี๋ยวลองเอาเก้าอี้ใส่แล้วก็บังคับดูก่อน มันมันอันนั้นไหมมันไปไหม โอเคไปเฮ้ยเดี๋ยว ยังไม่ได้ save เดี๋ยว save อันที่สามไว้ ปึ๊บอ่ะ save เรียบร้อยอ่ะไปโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อะไรวะนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้กล่องสมบัติเพียบ เฮ้ย ยอดเถอะวะ ไหนดูอันนี้ดิ เฮ้เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ยทำไงวะเนี่ย ว้าว เดี๋ยวแล้วกล่องสมบัติ ลอยแต่กล่องสมบัติแล้วไอ้นู่นไม่ลอย <laughs> โอเคดีเหรอ โอ้ เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปดีเลยนะเนี่ยบังคับได้ โอ้โหแล้วถ้าแบบมาอย่างนี้จะบังคับยังไงวะเนี่ย อ่ะ อ่ะปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ อ่ะหลบเฮ้ย เอาเอาเรื่องอยู่นะ บังคับได้อ่ะ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยชึบ เฮ้ยมีถอยได้ด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบชึบชึบว้าหลบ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 แบบดิจิตอล เฮ้ยข้างหน้าอะไรวะ ปึ๊บเดี๋ยวกำหนดเส้นทางชึบชึบ ชึบอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน เฮ้ยเอาเรื่องได้การ บังคับได้แจ๋ววะ โอ้จะหลบยังไงวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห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  ฮึบฮึบฮึบ ฮึบหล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 บแบบดิจิตอลหลบหลบเฮ้ยฮึบฮึบ ฮึบเฮ้ยเอาเรื่อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหลบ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  หลบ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 โอ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน ปึ๊บหลบ โอ้โห อ่ะชนแม่งสักหน่อยละกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้อมอ้อม อ้อมปึ๊บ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 เอ้ยถอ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 ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 อ๋อ <laughs> เฮ้ยหางเสือเหลืออันเดียวแล้วอุ้ยมีระเบิดด้วยอ่าชิบหายแล้ว หางเสือใช้ไม่ได้แล้วทีนี้ตามมีตามเกิด ผมว่าต้องหาอะไรมาโปรเทคหางเสือแล้วจังหวะนี้ หางเสือกับเก้าอี้ ใช้ได้อยู่นะจังหวะเนี้ย นี่แทบไม่โดนมาเลยเนี่ยตั้งแต่อันนี้ออกมาจากตรงเนี้ย โอ้ยเป็นรูแล้ว หายแล้ว โอ้ อันนี้อะไรอ่ะเป็นน้ำผึ้งเหรอ โอ้โห อืมหือ โอ้โห ข้างบนแม่งมีหนาม ข้างบนมีหนาม ฮึบฮึบ โอ้โหแพน้อยๆ โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหหินหิน โอ้โหเตรียมตัวตุย โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โหโดน โอ้โหโอ้โห โอ้โห อือหือ ต้องกันยังไงวะเนี่ยเอา เอาเข้าไปเอาเอาเอา เอาเอาเข้าไป <laughs> เออเอาเข้าไป เอ้ยหมดแล้วขอขึ้นหน่อยเอียตาย เดี๋ยวมาดูดิได้ตังค์เยอะไหม ได้เจ็ดสิบสองก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวโหลดอันนี้ก่อนอ่ะโหลดมาแล้วก็เดี๋ยวมาสร้างต่อ ชึบ ชึบ ถ้าอย่างนี้ได้เดี๋ยวจะกัน ตรงนี้เยอะๆเลย อ่ะเดี๋ยวลองก่อน ชึบ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวยอมตายไปก่อน โปรเทค ไว้อ่ะ แล้วอันนี้ก็กันไว้ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะเก็บ ปึ๊บมามองไม่เห็นแล้ว โอเคประมาณนี้ไปก่อนละกัน เรืออะไรไปเนี่ย เออเป็นหัวทุยๆวะ อ่ะลองสิ ปึ๊บไปไหมเออ ได้อยู่ได้อยู่ จะไปถึงหรือไม่ อ่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆล่อง ปึ๊บเราก็จะพยายามหลบ เออ แต่มันบังคับได้มันไม่ต้องยิงก็ได้นะเนี่ยใช้ปืนใหญ่อะอย่างไอ้ก่อนหน้านี้ที่ใช้ปืนใหญ่ใช่ไหมเพราะมันต้องยิง เฮ้ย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 ท่าไม่ดีเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น โอ้ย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  โอ้ยเปลี่ยนทางทันไหมเนี่ย เหมือนยิ่งบล็อกมันเยอะมันยิ่งถอยมันแบบอันนี้มันถอยหลังไม่ได้เลยเหมือนมันบังคับยากขึ้น เหมือนมันหนักขึ้นเลยประมาณนี้นะผมว่า ยังอยู่ยังอยู่ฮึบ ยอมชนอันซ้ายฮึบ ชนอันซ้ายไป แล้วก็เร่งเครื่องไปนู่นเออเออเออ อ่าเอาเฮ้ยอยู่ๆแม่งเกิด ฮึบอ่า เฮ้ย มีรางรถไฟมันจะปูมาไหมเนี่ย นั่นไง อ่าไปแล้วไปแล้วเราก็ไปได้ เฮ้ยมันก็มันก็ถอยได้อยู่มันก็ถอยได้อยู่ โอ้โห เฮ้ยลูกอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันกินไปก่อนถอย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  โอเคไป เอาไปสิเอ้ยไป อืมกวนตีนจริง โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห ฮึบฮึบโอ้โหอยู่ๆชนอือหือถอย ฮึบฮึบฮึบเอาข้างๆโอ้โห อือหือยังไงก็จะให้ชนใช่ไหม อือหือดูมันดูมันดูมันทำ ฮึบโอเคยังยังอยู่ยังอยู่อือหือ มันจระเข้ เฮ้ยไปด่วนเดี๋ยวจระเข้มา ฮึบ มันมาแล้วมันมาแล้วเออแล้วกินกูทีเดียวแหละไปแล้ว อ่าชิปหายแล้วโอ้โห มันเอาไอ้นั่นไปหมดแล้วฮะ หางเสือ โอ้โหหางเสือไปหมดแล้วเดี๋ยวไม่ได้บังคับไม่ได้ โอ้โห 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 เดี๋ยวถ้าไอ้ข้างล่างเรือรั่วไปยัง ยังไม่รั่วนะ เออยังอยู่ยังอยู่ต่อตั้งนาน จะมารั่วได้ง่ายๆได้ไง ไป ไป เฮ้ยเฮ้ยเอาเก้าอี้นั่งอ่า <laughs> พังไปอันหนึ่งมีสำรองจ้า โอ้โหแม่งตรงนี้แหละชิบหายแล้ว โอ้โห เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยนะจ๊ะ โอ้โหจะขึ้นยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้โหยังไงก็เตะ โอ้โหเกินไปไหมเกินไปไหมจาน เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยน้ำมันดันขึ้นสูงขึ้น เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยโอ้ยยังอยู่ยังอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ ได้อยู่ ยังยังไปต่อได้อยู่ <laughs> เฮ้ยยังไปต่อได้อยู่ เอ้ยเอ้ย เอาวะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห อันต่อไปไม่น่าได้ละ โอ้โห โอ้โห โดนหินยับยับ โอ้จาน โอ้โห กว่าจะไปถึงนู่น เกินไปเปล่า เออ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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาทางนี้ลงอย่าเอาทางนี้ลง อ่าชิบหายแล้ว ผมว่าเดี๋ยวได้ได้ได้เกาะ ปึ๊บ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  ยังยังยังอยู่ยังอยู่ ปึ๊บ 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 เฮ้ยไปอีกไป ไป โอ้โหถึงไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ย ต้องได้ต้องไปได้ต้องไปให้ได้ไปสิ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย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  <laughs> ชิบหายแล้ว เฮ้ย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  ไปดิไปดิ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห โอ้โหโอ้โหยังไง ปัญหาคือถ้าแม่งคว่ำตรงน้ำตกเนี่ยมันจะรอดปะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ยรอดรอด <laughs> ถึงรอดมาแค่นี้ เอ้ยก็ยังดี ก็ยังรอดอะครับ เออ โอเค รอดว่ะ อ่ะโอเคนะฮะก็รอดแล้วนะ <laughs> ตามหา one piece สำเร็จแล้ว เอ้ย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 เอาเอาทำไมสภาพสภาพเป็นศพเลยโอเค อ้าวนี่ไง one piece ที่เราตามหา เจอแล้ว one piece นี่ไง นี่ได้แล้วกล่องสมบัตินะจ๊ะ โอ้ ได้แล้วก็ทำสำเร็จนะฮะ <laughs> เปิดกล่องสมบัติเรียบร้อย
ก็กราบขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้ากับ meawgaming อย่าลืมกดถูกใจและติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ